หนูไม่กล้าวางตรงนั้นนะพ่อ เพราะเขาปล่อยริมได้ปะ
มันจะโดนไม้นะ
ต้นไม้ ปล่อยเป็นปะเนี่ย
เออรู้ดีอีกแล้ว
ก็
ตัวเองอะปล่อยเป็นหรือเปล่า
นะ
เดี๋ยวมันหมดหรือยังอะ
หมดแล้วลูก
แค่ลูกปลาก็หนักแล้ว
วางไว้ กันมาวางไว้นี่ถุงกันเดี๋ยวตก
ปล่อยนี่ได้ปะปล่อยนี่
แล้วแต่
หาทางเก็บ
หายเลย
แต่แกะไม่ออกนั่นแหละ
อ่ะเห็นไหมแล้วบอกคนอื่นปล่อยเป็นไหมล่ะ
แกะมา ปล่อยไม่ใช่แกะ
เนี่ยแหละรู้แต่เรื่องคนอื่นตัวเองก็ไม่รู้เรื่องตัวเอง
ขอกันกันหน่อย
ไม่มีกรรไกร
มีดพ่อ
ไม่มีมีด ดึงขึ้นแล้วมันก็หลุดแล้ว
ทำไมพ่อไม่ตัดอ่ะ
ดึงยังไง ดึงไงอ่ะ
การนี่ปล่อยไปด้วยลูกไปไหนแล้ว เอา
ปล่อยได้นะ
โอ้ยมันตกใส่โดนไอ้นี่ก็ดูด้วยมันโดนมันตกลงไปโดน ตายหมดเลยตกลงไปโดนเครื่องกรองไอ้เครื่องดูดน้ำอ่ะ ยกขึ้นข้างบนนู่น
แทนที่จะได้บุญกลายเป็นได้บาป
เอาการเอามานั่นน่ะปล่อยมันเดี๋ยวมันตายเร็วๆนู่นน่ะ
แล้วใครบอกให้หนู
แกะไม่ออก
มาลูก ไปแล้วพี่มันเอ้ยเบาๆ
มาตัวหนูจะเอาตัวนี้
ระวังมันโดนไม้อ่ะ
แล้วหนูจะปล่อยตรงไหนอ่ะไม่ให้เห็น
นี่วางข้างบนค่ะ
มา ยกไปคืน แล้วใครบอกให้
เอาไปแกะไป อุ้ยทำไมมันหนักกว่าเดิมอีก
ปลาอะไรนะ ปลาแรด
ปลาสวาย
ปลาแรด
พ่อหนูไปเลยนะ
ระวังตกลงไปโดนเทไปไกลๆนู่น ไกลๆ
โดนด้วย
แล้วใคร
มันจะโดนในนี่ดูดน้ำ
เอาหมดหรือยังอ่ะ
ก็หนูตัวได้เท่านี้
เอาหมดหรือยังล่ะหนูดูดิ
หมดละ
ขึ้นมาก้าวลงมา ก้าวเข้ามา
ก็ตัวหนูมันเล็กมันก็เอื้อนได้แค่เนี้ยจะให้หนูแขนยาวเป็นแม่นาคหรือไง
ค่ะค่ะ
แล้วกุ้งจะตกกันเนี่ย
พออีก
เอาตัวนี้ก็
ไกลๆกัน
คราวนี้อะไรอีกอะตัวปลาดุก
โทรไปไกลๆลูก
พอ
เทไปไกลๆ
เธอยกให้หน่อยจ้า
โอ้ย
พ่อยก พ่อยก ยก
โอ้เอา
แล้วปล่อยมุมนั้นไม่ได้หรอ
ไหน
ไม่ได้
ไหนมันน้ำมันตื้นค่ะเอาเร็วๆ
น้ำตก
ขี้ออก
อ๋อ ไม่
ขี้ออกขี้ออก
กำลังขี้
อะไรที่
เทไปไกลๆยกไปไกลๆ
ตอนนี้ตัวอะไรเนี่ย พ่อตัวอะไรอ่ะมองไม่เห็น
โอ้ ไหน
เนี่ยอันเนี้ย
ตัวอะไรก็ปลาไง
ปลาคังอะไรปลาคังเหรอ
ปลา ปลาอะไรอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้มันกระแทกน้ำหมด
อุ้ยเหลือตัวหนึ่ง